ครับสวัสดีครับสวัสดีตอน ได้สาย สายขัดมือได้เนาะครับเข้าบ้านกินอยู่ดอกเขาเศร้าก็ได้ จักยากยังเนาะครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งไส้ก็ ไส้ก็งามเม็ดใหญ่ เนาะไส้ทะเลนี่เม็ดใหญ่กว่าไส้บ้านเฮาหลาย ใหญ่กว่าไส้น้ำโขง งามอยู่ นะครับโดนๆมาเทียนึงก็บ่ได้ บ่ได้เอาเอาฮอดมือจุ่มพุ่นล่ะพี่น้อง
ไปจุ่มอยู่ ไปเก็บปกหอยไปล้างปกหอยก็เลยเด็ดจุ่ม
ยางเลาะซื้อแต่น้ำผงใส่ เนาะ กะสิพาไป
เนี่ยนั่นก็
ตลาดนั่นก่อน
ตลาด อ่าตลาด ตลาด ตลาดทางคาสิอะไรอย่าง ตลาดท่าอ่างศิลา
ป้าด
ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุเรียนมันจะหน่วยงามๆแต่แพงโพด
นี่ก็แพงนะ ซื้อเมื่อกี้นะกะกู
เท่าไหร่สองร้อย
สองร้อยสามสิบซื้อน้อยเดียวเก้าร้อยหกสิบ
โลสองร้อยกว่าบ้านเฮาสองร้อยแปดสิบมันแมนอยู่
มันเท่าสองร้อยหกสิบ
เออ เขาจะเอาไปกิโลร้อยกว่าบาท ตัวบ้านเฮาก็เกือบสามร้อย
คอยคุ้มอยู่ได้พี่น้อง เอาไปเปิดบอกหอยมานำอยู่ อันสดๆกับมี่เนี่ยได้มาสอง
ถามเขาว่าเป็นหยังคือแพงขึ้นทุเรียน
ส่งจีนได้
เขาว่ามันส่งจีน ส่งจีนบัดช่วง เอามาขาย มันงามกว่าเอาไปขายบ้านเฮาตัวนี้ คนละเรื่องกัน เรียนซุ่มเนี่ย มัน มันบ่ตกเกียรติ
ตลาดท่าเรืออ่างศิลา
ตลาดท่าเรือติ
อ่าท่าเรืออ่างศิลา
อาจ สิพาไปตลาดท่าเรืออ่างศิลาพี่น้อง ไปเบิ่งอาหารทะเลก่อนเป็นจั่งใดอยู่แถวระยองเบิ่งแล้วว่าหันบ่
เขาไปประถึงทางมัน
อืม
อยู่คนละฝั่งกัน มันสิว่าเขาสิออกมา
บ่เท่าใด
ผ่านชลบุรีอยู่แล้ว
อืมเอาลองเบิ่ง
เลยมาแบบชลบุรีดีกว่า
ไปเบิ่งว่ามันเป็นไดนะครับไปจะซื้อติดไม้ติดมือไปฝาก พี่ฝากน้องบ่
ร้าน
รถคันข้างหน้าเฮาเนี่ยหนักบักทุเรียนแล่นบ่ไปเนี่ย ย่านได้แปดสิบเก้าสิบเนี่ย
รถทะเบียนเต็ม ทัดก็
ตรงเขาชลบุรีพัทยาพุ่นน่ะ
ได้มีงบพัฒนา เนี่ย
ระยองระยอง โอ้รถแมคโครแชนยาวๆนะว่าจะมาจกอีหยังเนาะ แถวนี้
กินต้มแล้ว
สั้นนี่ยี่ห้อสั้นนี่
ไม่หลาน
เขามีป้ายบอกความเร็วอยู่เด้อแล่นเกินเก้าสิบก็จับเด้อนี่
อืมนี่ไง
เออ
วัดน้องเพิ่งไปเห็น
จากเส้นลงมาพอเห็นว่าเนี่ย ได้หลายใบแล้วบู พันสองพันเสียดายเติมน้ำมันแลนฮอดที่ได้กินเขา อิ่มอยู่จะขาบเด้อพันสองพันนั่น
มันมันเอาไปเห็น
แต่ว่าเขาบ่จับบ่จับ
เราไปถามเขาก็บ่บอกเห็นกับว่าเห็นอ่ะ
โอ้ยบ่ คือ จริงๆแล้วเขาสิ ติดตั้งกล้องข้างหน้ามีการจับความเร็วเขาต้องติดป้ายก่อน
ไม่รู้ว่า ก็หมอมาขายราคาเดียวกันมั้ง
เนี่ย เขาว่างขายแถวนี้มันหมากงามก็อยู่บ้านเฮานะ
อืม
อยู่บ้านเฮานี่เลือกเอายากๆเลย อันนี้ เบิ่งหน่วยใดก็งาม แทบบ่จำเป็นต้องเลือกหยิบเอาโลด
เลือกว่าจะเอาหน่วยขนาดจักโลเท่านั้น
อืม เนี่ยถึงถึงหน่วยน้อยก็สร้างนี่เห็นปะ มาหัน งาม ต่างกันอยู่ต่างกันหลายอยู่โอ้วิทย์บ่ละอ้าวเอ้ย โอ้ย
แต่เล่นมันจะไม่อยู่ก็บ่ไปแบบ
ไหนมอไซค์
เออ
มอไซค์มันแล่นได้ทุกเลนเด้เขาบ่ได้กำหนดเด้
เดี๋ยว
เออ เนี่ยเขาบ่มีป้ายบอกว่ารถจักรยาน จักรยานยนต์ต้องแล่นเลนซ้ายเขาบ่มีป้ายบอก คือแล่นได้เบิด ไปตามปกตินี่แหละ ว่าเขาเสียภาษีคือกัน เอา
เรียน นี่แต่เขาบ่ยอมขึ้นรถนั่นหรอก
เนี่ย หน่วยหน่วยหน่วยน้อยๆก็งาม
ได้เอองาม หน่อยๆกันโอเค
เออวะ แกงปักใต้นี่เป็นยังวะ
ผู้ใดผู้ใดโทร
แกงปักใต้บ้านเราเนี่ย
เสียงโทรศัพท์ผู้ใด
บ่มีดอก
เสียงหยัง โทรเฟซดิ
สละ แกงถึงแล้ว
เสียงปักใต้มันเป็นแบบไหนอ่ะ
จอดรถ ช่วงนี้ก็ มาอยู่ทางเอียงบัว ทางตั้งระดับเขาเนี่ยละแต่มันหลายซะ แต่ว่าจักสั่นจักโค้งจักนั่น
อีกหกร้อยเมตร ใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปถนนหมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ด
ที่ร้อยเมตร เอาหันว่าเบิ่งอันนี้บ่บ่
เอา
นี่นะ
ช่วงให้ไรเด้จะจะออกนี้ไปใส่ หมายว่าขึ้น
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปถนนหมายเลขเจ็ดแล้วชิดขวาตรงทางแยก
อยากลบ ห้าสิบเมตรนึงเด้
ชิดขวาตรงทางแยก
ชิดขวาชิดขวา
ชิดขวาตรงทางแยก
ชิดขวา ตรงทางแยกเราก็ไปชิดขวา
เอาโอ้ยไปเด้อล่ะไปชิดขวาเด้อล่ะ
ไปทางนี้บ่ได้เห็นบ่
อีกหกร้อยเมตรตัดเข้าไปยังถนนหมายเลขเจ็ด
เอานั่นเห็นว่าเขาไปนั่นบ่เขาบอกให้ชิดขวาชิดขวาเจ้าบ่ไปไหม
มันก็ไปน้ำกันได้คือเก่า จักบาทละจักบาทละพี่น้อง
บาทครับ
กี่บาทครับ
จ่ายปลายทางเลยจ้ะรับบัตรก่อนแล้วก็ไปจ่ายปลายทาง
อ๋อรับบัตรจ่ายปลายทางครับขอบคุณครับ เดียวกัน เมื่อเคยขึ้นทางด่วนนักเสียพี่น้องเอ้ยผมก็มาขึ้นทางด่วนนี่แหละไปในรอบสิบปี ถามจ่ายเงินเขาเสย
โอ้ยดีแล้ว
เขาเบาเสย
ดีแล้ว
เขาเบาเสยพี่น้อง
ดีแล้วถาม ดีว่าจำบัตรเราเล่นนี้เขาจะนะ ก็มารู้ว่าก็ต้องถามค่ะ
เขาบอกเงินเสยมาขึ้นทางด่วนไหม
ต่อไปบนถนนหมายเลขเจ็ดอีกสามสิบหกกิโลเมตร
เท่าไหร่ก่อน
สามสิบหก ไกลปะนั่นเด็
สามสิบหกกิโลเมตรแมนแล้วชลบุรี
เอาคนเขากลับบ้านเลย
กลับเส้นพุ่นเลย นี่เสร็จครับ
เปล่าสิว่าอันนี้คือเขาแวะเขาไปชลบุรีซื้อมันบ่
อืม
มันเล็กไกลเนี่ยมันไม่อีกห้าสิบกิโลห้าสิบเอ็ดกิโลนะ
เอามาเป็นยังพี่น้อง ขึ้นทางด่วนไปเสียเงินวะ
จ่ายปลายทาง
เอาก็ยังมาขึ้นบ่ได้เสีย
เออมันลงยังเสีย
เออ เออ จ่ายปลายทาง
มันเป็นใจอยู่บ้านเฮาปลายทาง
บ่จ่ายจ้างก็ออกบ่ได้ เขาขังไว้ในนี่
เอาเขามาขึ้นนี่มันก็บ่ได้เนาะในเมื่อมันแนะนำมาเขาต้องขึ้นนี่ <laughs> Google
ตั้งฟันกันอยู่เว้ยจักกันได้เป็นอันใด บ้านนอกเขาในเมืองก็เป็นสิแหละพี่น้องเอ้ย เก่งบ้านนอกว่าทอกอกซอกในเมืองเด้อสิบอกไว้ก่อนเด้อ
เอาเขาบ่เคยมาแหม
ก็นั่นล่ะ
ก็เราไม่เคยมาเอาคันสิว่าจะสั่งข่อยท่าคนในเมืองไป หน้าข่อยเพิ่งดูบาด เออ ทุเรียนตินะ อาสิจกเอาน้ำอยู่แหม จกถึงน้ำทุเรียน ข่อยสิพาไป ปล่อยไปกลางทุ่ง พาขี่เรือข่อยโดดน้ำนี่ <laughs> โดดน้ำนี่ มันสิไปจังได
สาย สายผู้สายผาเนี่ยผมท้าแข่งเนี่ยสายเขามาในเมืองนี่ เอาผมยอมแพ้เด้อพี่น้องเลย เพราะบ่เล่นน้ำเด้อ ยอมแพ้เลยล่ะ บอกคำเดียวว่ายอมแพ้
เจ็ดกิโลพุ่นน่ะ เจ็ดกิโลโอ้
เขาบอกเขาทางด่วนต้องเขาหันเฮาหูเขาก็แล่นรอบนอกกันบ่
อืมเขาบ่รู้เนาะแต่ในเมื่อเขาบอกงั้นเข้ามาแหม
รอบทางนอกก็หลาย
เขาก็มาแต่ ทุ่มกันเสย ไปแม่ไปแม่เขาบอกไปทางนั้นคือบ่ชีดหมู่
ไปทางไหนก็สิเข้าทางด่วนด้วยกันอยู่เนาะ
เขาบ่รู้
ว่าเฮาบ้านนอกตัวบ้านนอกก็อีก
ว้ายรู้สิรู้สิมันบอกว่าชิดขวาชิดขวาเจ้าบ่ไปชิดขวาเนาะ บอกอยู่ไว้ไว้อยู่บอกว่าไปชิดขวา โอ้สุดแสนบ้านนอกแล้วเนาะ ไม่สิบ้านนอกก่อน